สวัสดีครับวันนี้ผมก็แอบมาเล่นนะฮะ <laughs> ไม่ได้แอบหรอกก็มาเล่นศึกราชานะครับก็จะเจอตัว นะครับเขาเลือกนะครับเลือกซุนเซ็กผมเล่นตั๋งโต๊ะพอดีก็เลย เอามาให้ดูกันนะครับ ช้าไปหน่อยฮะ ครับก็ เขามีตัวฮิลนะครับ ผมไม่มีนะครับก็จะเล่นรีบองนะครับ ก็จะใช้ตัว นะครับยิ่งโอเค ใช้2ตัวเลยครับตั๋งโต๊ะนะครับ ไหนวะ เฮ้ย ไหนอะโอเคฮะเกือบไม่ทันฮะ <coughs> ใต้ซือเหนือชั้นระดับหนึ่งนะ โหกะเอาตายเลยปะเนี่ย เราไม่มีฮิวนะครับก็ต้องเล่นต่ออะ ถ้าสตันเขาได้ก็เทิร์นที่2เนี่ย ความจริงถ้าเอาแฮหูตุ้นมาก็อาจจะแบบ มีลุ้นอยู่นะ ตาย ใส่กอให้ตัวเองอะ 200,000 โอเคฮะ เขาไม่มีไฟเล่นนะครับก็ ผมวางแผนไว้ว่าประมาณสัก ไม่ให้ไฟเขาเล่นอ่ะ แล้วก็ซุนเซ็กก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะยังติดลบนะฮะ โอเคฮะสวยมากครับ ตามแผนที่วางไว้นะครับ อย่าว่าวเยอะดิ ครับผม สวยงามมากครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับหยก4หยก5นะฮะยังไม่ได้ขึ้นไปเพราะไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ